สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคคลองแงะนะคะ วันนี้จะพามาดูความสดความพร้อมความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้นะคะ สวัสดีค่ะพี่มาจากสหายวัวชนนะคะน้องชื่ออะไรกันบ้างแนะนำตัวกันนิดนึงค่ะ
สั้นครับ
ลุ้นกับ
ค่ะ มาจากขายไหนกันค่ะนี่
ไอ้คู่กับบีกับ
ขายโคกระบี้นะคะวัวตัวนี้ชื่ออะไรอะคะ
โกก้าวโกก้าวงามคุณเป็นหาดใหญ่กับ
โคขาวงามขุนแผนหาดใหญ่นะคะ หรือว่าโฟร์แมนนะคะค่ะวัวตัวนี้อายุกี่ปีแล้วคะ
8 ถึง 9 ปีครับ
8 ถึง 9 ปีนะคะ น้องเขาชนมากี่ครั้งแล้วคะตัวนี้
ไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่พร้อมแจ้งเกิดที่สนามชนโคคลองแงะนี่เลยนะคะค่ะ ตัวนี้เป็นทายาทของตัวไหนพอสามไหมคะ
หลวงญี่ปุ่นครับ
ค่ะ วิชาทางชนของน้องเขาเป็นแบบไหนคะพี่นี่ตัวนี้
ตามติดครับ
ประเภทก็
ตามติด
เดินวัวกันวันกิโลได้คะ
เอากลัว
5-6 โลนะคะวัวทุกขูนี่กินหญ้ากินน้ำเองได้ดีไหมคะ
ดีครับ
กินดีนะคะ มายุเขาได้กี่วันแล้วอะคะนี่
สาม
แต่อยู่มัน 3 เจ็ดนี่มันที่
ประมาณ10 กว่าวัน10 วันได้แล้วนะคะค่ะความเป็นอยู่ที่นี้เป็นยังไงบ้างคะ
สบายครับ
สะดวกสบายดีนะคะรอบเทียทึ่งนี่ใช้เดิมพันครั้งเราเท่าไหร่อะคะ
อาเดนครับ
หาแสนนะคะ ตัวนี้เป็นคู่เอกพิเศษสุดของรายการเลยนะคะทำการชนกันถึง1,110,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะค่ะ รอบเทียทึ่งนี่มีความมั่นใจแค่ไหนคะ
100%ครับ
เต็มร้อยนะคะ แล้วตอนนี้สภาพร่างกายของน้องวัวเข้าในสายตาของน้องนี่น้องคิดว่าเขาพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
100%ครับ
เต็มร้อยแล้วเมื่อกันพอมาท้าพร้อมแท่งแล้วนะคะ ค่ะให้น้องฝากถึง FC หรือผู้ติดตามได้เลยค่ะ
โอ้ยมาเชียร์ไอ้ก้าวโฟร์แมน ให้กันเยอะๆนะครับ
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคะ โคข้าวงามขุนแผนหาดใหญ่นะคะ หรือว่าโฟร์แมนนะคะทำการชนที่สนามชนโคคลองแงะในวันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกาเป็นคู่เอกคู่ที่ 5 ของรายการนะคะ ตัวนี้ทำการชนกันถึง1,010,000 บาทนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาเบียร์รับขายนะคะ ขอบคุณค่ะ
ดีเลยดีเลยดีเลย